มึงบ้าแล้วไอ้กาหมิงมึงบ้าแล้ว มึงบ้าหรือเปล่าโอเคครับวันนี้เราจะมาเปิด varesa กันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยมาครับสิบ roll แรก เฮ้ย เฮ้ย เจ็ดสิบเหรอ ไม่อุสมาตึ๊ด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  สิบ roll แรกก็มาเลยว่ะเราจะกดทิ้งไว้ ไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะ อุสมา ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเรียกฉันว่าราชากาชาไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมาดูไลฟ์ tama และทาระหลุดเลด คนนั้นไม่ร่างปลอมไม่มีดวงไม่สนุกเลยตั้ม เออผมยังไม่ได้เอกลอกเลยว่ะ ถ้าผมยังไม่ได้เอกลอกแล้วทำไมผมต้องยอมกันไปครับสิบ roll ถือถือว่ากดการันตีเฮ้ยกาหมิงมาทำไมไปไกลลูกยี่สิบครับยี่สิบ roll ยี่สิบ roll นับใหม่ตั้งแต่ศูนย์เอกลอกเอกลอกเอกลอกสกิปเชียโอ้ยมึงจะมาทำไมลักหนาตั้มพี่ยอมแล้วตั้มกาหมิงให้ดวงพุ่ง น้องกาหมิงให้ดวงเฮียละ มึงเพ้อเจ้อเนี่ย มึงพากูเพ้อไปด้วยเนี่ยเอกลอกกูอยู่ไหน ไรนี้จะไม่จบถ้าผมยังไม่ได้เอกลอก น้องเข้าใจกันใช่ไหม สามสิบครับ ก็ยังม่วงอยู่ให้ทองกูหน่อยก็ได้แบบทองเร็วๆอ่ะ ผมไม่ใส่ไว้ละ ร้อน โหร้อน ร้อนพี่ร้อนน้อง เอกลอกกูอยู่ไหน เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไปนึกถึงเอกลอกมันจะไม่ได้เว้ยคุณเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องนึกถึงเอกลอกครับสี่สิบกูก็ยังได้ม่วงอยู่ เอกลอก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 เอก จริงเปล่าวะ จริงเปล่าวะนึกไว้กาหมิงกาหมิงบ้านแกดิเขาไม่ได้ผมฟังฟังมันไม่มีอะไร สมใจเออสมใจจริงเฮ้ยคุณอาจจะมีแบบโผล่มาสองม่วงก็ได้ พี่ชายไม่อ่อนโยนกับกูเลยเนี่ยเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บ ไอ้นี่ครบแล้วนะครับ <laughs> กาหมิงโทมะเชฟรูท ต่อไปเอกลอกก็มาแล้วสามไฟผสมกันกลายเป็นหนึ่งสายฟ้าไงเออ ห้าสิบ แล้วกูจะฮามากถ้าเกิดว่าทองแม่งออกมาก่อนเอกลอกอะ แบบฮาแบบ สุดๆแล้วอะ พ่อมึงเสียชีวิตเดอะเบลมึงเอามาให้ใครถือ ตัวละครที่ถือแม่ง นับนิ้วได้เลยมั้ง ชี้ชี้ ไอ้ไอ้กามิงเฮียพี่ชายไม่โอนโยน
พี่ชายไม่อ่อนโยน
ไอ้ผมกดไปห้าสิบแล้วป่ะ หกสิบแล้วไหมอ่ะ ไอ้เหี้ยมันจะหามากเลยถ้าเกิดว่าออกหกสิบกว่ากว่าอ่ะ แบบออกทองก่อนเอกลอกอ่ะมึงตลกแล้วนี่ผมสะสมสีดาวครบทุกตัวนะครับเอกลอกจะเป็นคนแรกที่ผมไม่ได้เหรอ มึงบ้าแล้วไอ้กามิงมึงบ้าแล้ว มึงบ้าหรือเปล่า กูลองกด skip ดิ มึงบ้าแล้ว ไอ้ชาย โคโยทำอะไรอยู่รัฐบาลทำอะไรอยู่ กูได้กาหมิง เจ็ดสิบตัวติดแล้วมั้งสิบห้าคนรัฐบาลทำอะไรอยู่นี่กูเข้าเข้าเฟกทองกูยังไม่ได้เอกลอกนะเว้ยถ้าเราไม่นึกถึงเราก็จะได้ครับ ผมอยากได้โทมาจังเลย ไอ้ไอ้ไอ้ กบิกบิกบิ เฉียวลี่ชังวง เกิดไปครับพี่ชายพี่หมิงรักคุณครับ เฮ้ยกู กูกูไม่ได้อยากได้ ที่ทองแล้วนะคุณที่ทองแล้วนะ ที่ทองกูยังไม่ได้เอกลอกอีกเหรอมันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้คุณที่เอกลอกของผมมาพร้อมวาเนซ่าไง บุชบา
ไม่สเกปเชียบอลมาหาพ่อ
แวะไปเอกหลอก
Bro, where is Egg? Where is Egg?
พี่ชาย
พี่ชาย
เฮ้ยเอาเอกลอกมา พี่ชายทำหนีไม่ได้ พี่ชายทำหนีไม่ได้ พี่ชาย พี่ชายพี่ชายทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ไม่หนมนะหนมนะหนมนะเอกลอกมาเร็วหนมนะ อันนี้เอาไว้ล่อวาเนซ่าแต่แบบ กูเปิดมาผิดประเด็นน่ะผมผมกะจะมาหนมนะหนมนะวาเนซ่าแบบวาเนซ่าหนมนะหนมนะถ้ายังไม่ออกหนูอดกินเบอร์เกอร์นะลูก แต่แต่นี่เหี้ยอะไรป้าเปล่า กูไม่ได้อยากได้มึงแล้ว ไอ้กาหมิง gaming ของคุณกาหมิงสีอะไรครับแปดสิบแล้วน้อง แม่งเกินร้อยแล้วคุณเชื่อในโชคชะตาหรือเปล่าครับ ไปอีกสิบโล บุษบงตุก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  ปากครับสแกนไหมครับตุ้ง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  ตุ้ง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  อ่า อ่า วนสามรอบ วนสามรอบ เสียไปเท่าไหร่ครับ ผมกดโลแรก ผมกดไปประมาณแปดสิบเพื่อที่จะเอา varesa อี หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ อี หนึ่ง ซี หนึ่ง แล้วผมก็กดไปอีกสิบโลเพื่อเอา varesa ได้ทองเลยนะครับผมได้ varesa มาสองตัวในหนึ่งร้อยโลแต่กูไม่ได้เอกลอกเลยกูได้แต่กาหมิงในหนึ่งร้อยนั้นแม่งกาหมิงแม่งดับทุกรอบ นี่คุณไม่รู้ภาษาคุกอะเอ้ยภาษาเกนชินอะถ้าเกิดว่าคุณได้หนึ่งอะมันจะมีอีกสิบเฮลเฮลกาหมิงมาได้ตอนแบบ สามสิบโลหลังกาหมิงอ่ะพี่ชายพี่ชายคิมูจิจัดอะ ขอให้ขอให้เอกลอกอยู่กับคุณ ตอนนี้ผมใส่กรอกมาแล้วนะครับ มาครับ ทุกคนออกไลฟ์ได้เลยนะครับตอนนี้ผมจะสวีทกับแฟนสาวของผมนะเก้าหมื่นแปดสิบตัวเอกลอกมาตัวเดียว <laughs> เปิด varesa ไม่เปิดเปิดหาเอกลอกใช่อันนี้ผลบุญเหรอ เชฟรูซีสอง ได้กาหมิงไปกี่ซีครับ มันเขียนมาหนึ่ง แต่ผมไม่เชื่อโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในไลฟ์วันนี้ด้วยนะครับผมก็วิบากกรรมกาหมิงก็จบไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิด varesa หรือ อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ในตู้นี้สวัสดีครับ